สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้มีความอร่อยมาเสิร์ฟสู่หน้าจอจะเป็นเมนูกะเพราครับ แต่เป็นกะเพราแบบพรีเมียมเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสยามกะเพราคาเฟ่ครับ เสรีไทย เจ็ดสิบสาม เป็นกะเพราระดับพรีเมียมหลากหลายเมนู signature ของทางร้านครับ ดูไฮไลท์กันแล้วก็น้ำลายไหลเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ผมจัดมาเป็นเซตๆให้ชมกัน อยากให้ลองตามรอยมาชิม ไปดูกันเลยครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับภูมิใจนำเสนอเมนูแรกเป็นเซตกะเพราหน้าปลาสลิด ปลาสลิดทอดกรอบทั้งตัวนำมาวางอยู่บนข้าวบาสมาติ และยังมีปลาสลิดอีกส่วนหนึ่งนำไปคลุกอยู่ในข้าวบาสมาติครับ เสิร์ฟพร้อมไข่ดาวกรอบๆเยิ้มๆแบบนี้เลยครับ อื้อหือน่ากินมาก ว้าว และยังมีไข่ดองที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านไม่อยากให้พลาดกันเลยครับผม มาพร้อมกับน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นแบบชาบูน้ำดำครับ ตบท้ายด้วยยังมีน้ำปลาพริกเป็นตัวชูโรง อร่อยครบเซตเลยครับ <laughs> ต่อมาไม่อยากให้พลาดกับเมนูเด็ดกะเพราเนื้อสับคั่วแห้ง เนื้อสับเนี่ยเป็นเนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมที่ทางร้านคัดสรรมาอย่างพิเศษเลยครับ นำมาผัดคลุกเคล้ากับพริกแห้งกระเทียมฝาน เราจะได้กลิ่นและรสชาติที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านที่ไม่เหมือนใคร อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันไวๆ <laughs> ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นเซตกะเพราหน้าเนื้อสเต็ก นอกจากนี้ทางร้านยังมีเซตกะเพราหน้าเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลีย และเซตกะเพราหน้าเนื้อสเต็กวากิวไดเอท สี่สิบห้า วันด้วยครับ ในข้าวบาสมาตินี้ยังคลุกเคล้าเนื้อสเต็กด้วยครับ ว้าว น่ากินมาก เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดองให้เราได้เคี้ยวกันอย่างละมุนละมุนครับ <laughs> และในเซตนี้ก็ยังมีน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นแบบชาบูน้ำดำด้วยครับ ในเซตกะเพราก็จะมีเหมือนๆกันครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิมนะร้านสยามกะเพราคาเฟ่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม ครับ ต่อมาเป็นเซตกะเพราหน้าอกเป็ดรมควัน เชิญมาสั่งกันให้อร่อยกันโดยพลัน <laughs> วัตถุดิบเนี่ยเขาใช้อกเป็ดรมควันตัวท็อปเลยครับ ในข้าวบาสมาตินี้ก็ยังคลุกด้วยอกเป็ดรมควันเช่นกันจ้ะ ตามรอยมาชิมได้นะครับ ร้านเปิด สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหยุดวันอาทิตย์ เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดาวกรอบๆเยิ้มๆ น่ากินมาก ว้าว ในเซตกะเพราจะมีไข่ดาวทอดกรอบแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เด่นครับ ส่วนนี้เป็นไข่ดองอร่อยต้องลอง <laughs> มาเคียงคู่กับน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นครับ
ว้าว
มาจัดกันต่ออย่ารอโควิดจบ <laughs> จะเป็นเซตกะเพราหน้าหมูกรอบทอดกระเทียม จุดสังเกตครับ แต่ละเมนูเนี่ยเขาคัดสรรวัตถุดิบเกรดพรีเมียมมาหมดเลยครับ ข้าวบาสมาติมีคุณค่าทางโภชนาการสูงเลยครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิม ร้านสยามกะเพราคาเฟ่เสรีไทยซอย เจ็ดสิบสาม ครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำปลาพริก ไข่ดาวกรอบๆ เยิ้มๆ ละมุนละมุนละลายในปากเลยครับ <laughs> และยังมีผู้ช่วยพระเอกตัวสำคัญเป็นไข่ดองน่ากินมาก น้ำปลาพริกเนี่ยทางร้านก็ยังพิถีพิถันปรุงมาครับ เมื่อนำมาเสิร์ฟในเซตกะเพราก็จะอร่อยลงตัวครับ และยังมีน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นแบบชาบูน้ำดำครับ สนใจแฟรนไชส์หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก ห้า หก สาขาแฟรนไชส์มีหลายแห่งครับ ได้แก่สาขาประชาชื่น สาขาชัยพฤกษ์ สาขาพระรามสามสาธุประดิษฐ์ สาขารามอินทราหนึ่งร้อยเก้า สาขาอมตะนครชลบุรี สั่งผ่าน ไลน์แมน แกร็บ โรบินฮูด ช้อปปี้ฟู้ด รับทำ set box สำหรับงานอบรมสัมมนาประชุมครับ ดูเพิ่มเติมเพจ Facebook สยามกะเพราคาเฟ่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม เปิด สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหยุดวันอาทิตย์ จึงอยากชวนมวลมิตรตามรอยมาชิมกันได้นะครับ <laughs> มาดู location ชัดๆครับ อยู่ในซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นี่คือจากปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม ตามลูกศรนี้เข้าไปเลยครับ ราว แปดสิบ เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ จากปากซอยเข้ามาถึงตรงนี้ จะเห็นว่าหน้าร้านมีเต็นท์รถครับ เป็นจุดสังเกต ส่วนด้านนี้มาทางสอนอบางชันได้ครับ จะเจอร้านอยู่ขวามือตรงข้ามเต็นท์รถ แผนที่ใน Google Map อยู่ในซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก ห้า หก ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ